ส่ผักใส่ลงไปนะคะเนาะ เราจะได้ไม่ ก็ให้ผักเขาสุกสักหน่อยก็ จะผัดกระทะใหญ่สักหน่อยนึงนะคะ ก็ให้ผักเขาสุกสักหน่อยก็อร่อยมากใส่น้อยก็อร่อยน้อยนะคะ ตามด้วยน้ำตาล เราก็จะพัดไข่จนกว่าไข่จะแห้งเนาะแล้วถึงจะใส่ผักแตงลงไปค่ะ เพื่อไม่ให้เขาแฉะ ปรุงรสเลยค่ะ ผงนัวขาดไม่ได้เลยค่ะผงนัวนี่ใส่มากก็ ใหม่ก่อนซุกนะคะเนาะใหม่ก่อนที่เราจะใส่ไข่ลงไปค่ะเราจะต้องค่อยๆค่ะค่อยๆ ใส่ไข่ลงไปเลยเดี๋ยวไม่ได้ไปเก็บค่ะในสวนก็มีนะคะแต่ว่าไม่ได้ไปเก็บ รสชาติกำลังพอดีค่ะอันนี้เราก็โรยใส่แค่แตงเขาซุกแค่นั้นเองค่ะ ถ้ามีใบโหระพาใส่ก็ใส่ใบโหระพาตัวไทยมันก็จะหอมแต่ เราก็จะพัดไข่จนกว่าไข่จะแห้งเนาะแล้วถึงจะใส่ผักแตงลงไปค่ะ เพื่อไม่ให้เขาแฉะ ค่ะ ผัดแตงของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็พอนะคะเนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ เราก็จะพัดไข่จนกว่าไข่จะแห้งเนาะแล้วถึงจะใส่ผักแตงลงไปค่ะ เพื่อไม่ให้เขาแฉะ รสชาติกำลังพอดีค่ะอันนี้เราก็โรยใส่แค่แตงเขาสุกแค่นั้นเองค่ะ ถ้ามีใบโหระพาใส่ก็ใส่ใบโหระพาตัวไทยมันก็จะหอมแต่ ซีอิ๊วขาว ค่ะ ผัดแตงของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็กระเทียมซับลงไปเจียวนะคะเนาะ เจียวให้มันเหลืองๆค่ะไม่ต้องเอาเหลืองมากนะคะเพราะว่าเหลืองมากแล้วก็จะ ไหม้ค่ะเนาะ ค่ะเราได้หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับแตงเนาะหั่นเรียบร้อยแล้ววัตถุดิบของเราก็จะมี แตงมีไข่ค่ะ ซีอิ๊วขาว ไว้เดี๋ยวไม่ได้ไปเก็บค่ะ ในสวนก็มีนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปเก็บ สวัสดีค่ะ เมนูเช้านี้นะคะเนาะ เดี๋ยวทำการปอกแตงนะคะ ไม่ปอกหมดเนาะ ปอกแค่ปอกหลายๆค่ะ ถ้าปอกหมดก็มันก็ไม่ค่อยได้อร่อยเนาะ ไอเราจะไม่ เขาซุกให้เขาแห้งขึ้นมาเราค่อยใส่ผักใส่ลงไปนะคะเนาะ เราจะได้ไม่ เขาซุกให้เขาแห้งขึ้นมาเราค่อยใส่ผักใส่ลงไปนะคะเนาะ เราจะได้ไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ใหม่ก่อนซุกนะคะเนาะใหม่ก่อนที่เราจะใส่ไข่ลงไปค่ะ เราจะต้องค่อยๆค่ะค่อยๆ ใส่ไข่ลงไปเลย ใหม่ก่อนซุกนะคะเนาะใหม่ก่อนที่เราจะใส่ไข่ลงไปค่ะ เราจะต้องค่อยๆค่ะค่อยๆ ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกวันค่ะ เป็นคอนเทนต์ต่อตัวของเราหางานส่งด้วยนะคะ นี่ค่ะเราก็จะผัดให้เขาสุกเลย ขอชิมก่อนนะคะ พอดีเลย ขอชิมก่อนนะคะ พอดีเลย ไม่แห้งจนเกินไปเนาะ เติมน้ำกันหน่อยนึง ก็พอนะคะเนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ให้ผักเขาสุกหน่อย ก็พอนะคะเนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ ผัดพอเขาได้ที่สักหน่อยนะคะเนาะ แล้วก็ เติมน้ำไปสักนิดนึงค่ะ ไม่เป็นไร ผัดพอเขาได้ที่สักหน่อยนะคะเนาะ แล้วก็ เติมน้ำไปสักนิดนึงค่ะ ไม่เป็นไรแฉะค่ะ มันดูไม่แฉะดูหนากิน สักครู่นะคะ ก็พอนะคะเนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ ทุกวันค่ะ เป็นคอนเทนต์ต่อตัวของเราหางานส่งด้วยนะคะ นี่ค่ะเราก็จะผัดให้เขาสุกเลย พอสุกเขาซุกให้เขาแห้งสักหน่อยเราค่อยใส่ผักแตงลงไปนะคะเนาะ ก็จะได้ไม่ ก็จะผัดกระทะใหญ่สักหน่อยนึงนะคะ ผัดพอเขาได้ที่สักหน่อยนะคะแล้วก็ เติมน้ำไปสักนิดนึงค่ะ ไม่จะไหน แต่ว่ามันเป็นอาหาร ที่มีประโยชน์เป็นเมนูที่เราต้องทำทุกวันกับข้าว เราก็ต้องลง ผัดพอเขาได้ที่สักหน่อยนะคะแล้วก็ เติมน้ำไปสักนิดนึงค่ะ ไม่จะไหน ขอชิมก่อนนะคะ พอดีเลย ใหม่ก่อนซุกนะคะเนาะใหม่ก่อนที่เราจะใส่ไข่ลงไปค่ะเราจะต้องค่อยๆค่ะค่อยๆ ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะขอบคุณค่ะ ได้ที่แล้วค่ะใส่ผักแตงลงไปเลย ค่ะ ผักแตงของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสวัสดีค่ะเมนูเช้านี้เนาะเนาะ เดี๋ยวทำการปอกแตงนะคะไม่ปอกหมดเนาะปอกแค่พอหลายๆค่ะถ้าปอกหมดก็มันก็ไม่ค่อยได้อร่อยเนาะไอเราจะไม่ เลย หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะน่าทานไหมคะควันหุยๆเลยค่ะควันหุยๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ ผัดพอเขาได้ที่สักหน่อยนะคะแล้วก็ เติมน้ำไปสักนิดนึงค่ะ ไม่จะอร่อยมากใส่น้อยก็อร่อยน้อยนะคะ ตามด้วยน้ำตาล พอสุกเขาซุกให้เขาแห้งสักหน่อยเราค่อยใส่ผักแตงลงไปนะคะเนาะ ก็จะได้ไม่ เลย พอจนแบบพอสุกให้พอแห้งสักหน่อย เราค่อยใส่ผักแขยงลงไปนะคะเนาะ ก็จะได้ไม่เลย ไม่แห้งจนเกินไปเนาะ เติมน้ำสักหน่อยนึง ค่ะ ผัดแตงของเรานะคะ